สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยมาตามคำเรียกร้องนะครับ ผมจะมาเล่นลุงพล โดยใช้ perk ของตัวเอง สาม perk นั่นก็คือ perk อันแรก perk หัวเกียร์นั่นเองนะครับ เวลาที่เราตีใครเจ็บไปด้วยไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ช่างนะครับ ถ้า sur ที่เหลือนะครับผม สาม คนเนี่ยสมมติว่าเราตีไปคนหนึงเจ็บอีก สาม คนเขากด skill check เข้าปั่นไฟอยู่เขากด skill check ไม่ติด perfect อ่ะเราจะเห็นออร่าเขานะครับเป็นเวลา แปด วินะครับเอาไว้หาคนได้ง่ายมากๆนะครับทำให้เราวางแผนได้ว่าเราจะเล่นยังไง แล้วก็สวิตช์คนตายนะครับ perk นี้ดีมากๆนะครับผมเวลาที่เราแขวน sur เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิด sur เขาปั่นอยู่แล้วเขาปล่อยมือเนี่ยเครื่องจะถูกล็อกเอาไว้ สามสิบ วินะครับก็เป็น perk ถ่วงเครื่องที่ดีอีก perk หนึ่งนะครับแล้วก็ perk อันสุดท้ายนะครับคำสาปกรรมสนองนั่นเองนะครับ perk นี้ก็จะเป็น perk โทเทมไฟนะครับถ้าเกิดมันมีคนไปพังโทเทมไฟเนี่ยเราจะเห็น sur ทุกคนเป็นเวลา สิบห้า วิซึ่งโคตรนานนะครับสิบห้า วินี่คือเราเห็นนะแล้วตัวเรามันสามารถแบบเล็งปืนแล้วก็ยิงได้นั่นเองนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง combo กันเลยนะครับแต่ว่า perk มันก็ไม่ได้ดีมากเนาะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องอาศัยในการวางแผนอาจจะต้องซ้ำอาจจะต้องแบบว่าโซนโซนนิ่งอะไรหน่อยเพราะว่าตัวมันวิ่งช้าด้วยเนาะถ้าเกิดเราไปไล่ sur แล้ว sur มันเจอรอบไม้สวยๆเนี่ยแล้วเราไม่สามารถยิงผ่านซอกได้อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะยากเนาะก็จะเป็นยังไงนะครับสำหรับลุงพลนะครับผมผมก็จะเอา add-on สองอันนี้ไปนะครับอันนี้ก็คือเวลาที่เรายิงแล้วเราลาก sur มาปุ๊บแล้วเราตีเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยเสียเวลาในการฟื้นฟูตัวเองอ่ะรักษาแผลลึกเพิ่มขึ้นอีก สามจุดห้า วิอันที่สองก็คือ reload ไวนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงจะโหดจะเฟี้ยวข้าวเหนียวติดฟันแค่ไหนสำหรับเจ้าลุงพลนะครับ Deathslinger อันนี้ก็มาใน skin ที่แบบว่าค่อนข้างน่าขยักขยงเลยนะครับดูดิมีเหมือนเป็นเอ่อเหมือนเป็นแมลงมาตอมอ่ะเหมือนมันเน่าอ่ะเหมือนแบบเป็นศพแล้วเน่าแล้วแบบมีสัตว์นู่นสัตว์นี่มีผีเสื้อมาเกาะมีแมลงวัน <laughs> อันนี้คือมันดูแบบน่าสยดสยองมากๆเลยครับผมโอเคจะเป็นยังไงจะสามารถฆ่าสีได้หรือเปล่าจะสามารถปลดล็อก achievement ได้หรือเปล่าไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ let's go โอ้โหทานทรมานเหรอด่านนี้ ฮันแน่เขาเอาด่านเขามาด้วย ด่านนี้ก็เอาง่ายๆคือถ้าเกิดเรามองจากมุมสูงก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับผม เอ้ยไม่ใช่สี่เหลี่ยมสิโอเคมีโดมอยู่ตรงนี้ครับเป็นด่านโดมเนาะ ก็วิ่งมาดูฝั่งนี้ก่อนเลยครับมีคนปั่นไหม บ้านใหญ่บ้านใหญ่มีนะฮะได้ยินเสียง เขาเรียกว่ายกหลอกไงยกหลอกไง โอเคครับรีเบคก้าวิ่งออกซ้ายไปยาวๆแล้วนะโอ้ตรงนี้มีเนินด้วยอ่ะ มีเนินมีเนินมีเนินเบรนหมดฟึบฟับรับโชค วิไม่โดนหรอ ผมนึกว่าจะโดนนะเนี่ย แบบพยายามจะดักหน้ายิงยิงฟรีซะละ โดดจริงลิงยังร้อง ปั้มอ่าตาม step ครับผมเขาจะแบบวิ่งออกออกขวาก่อนนิดนึงนะ เราก็ใจเย็นๆนิดนึงแล้วก็ค่อยค่อยตีทีเดียวนะฮะผม โอ้โหกำลังจะบอกเลยว่าเขาน่าจะปั่น ถ้าแถวอยู่ตรงนั้นแหละ โอเคมีคนปั่นอยู่ตรงบ้านใหญ่ด้วยนะฮะอีกคนนึง เมื่อกี้เราเห็นออร่าจาก perk หัวเกียร์เนาะ ผมว่าอาจจะมีคนเนียนมาช่วยนะ จากคนที่ปั่นเสร็จเครื่องตรงเมื่อกี้ โอเคผมเห็นละ อืม sprint burst ไง sprint burst ไง โอเคหนึ่งสองเจอสองคนแล้วครับ เจอสองคนละ มีคนกำลังอ้อมไปฝั่งนู้นหญ้าขยับครับเมื่อกี้ เราเห็นหญ้ามันขยับเนาะ อุ้ยอุ้ยเจอเยอะเลยครับผม อ่าโอเคอยู่ตรงนี้สามคนเลย เราดักหน้าปากซอย เฮ้ย ไปขอบ map ซะแล้วสไตล์ขอบ map ซะแล้ว โอเคตอนนี้เราเห็นหมดนะฮะว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้าง โอเคมาก่อนครับมาตีฟรีก้อนหนึ่งทีเด้อน้องลอรี่ ลอรี่ มีคนมาละ สวัสดีครับแนนซี่ ดักหน้าเลย เอ่อต้องซ้ำรีเบคก้าเหรอ ไม่ได้ฮะ ต้องซ้ำรีเบคก้าครับ เพราะว่ามันไปไกลละเมื่อกี้คนเจ็บสองคนเมื่อกี้มันไปไกลฉะนั้นเนี่ยเราต้องจัดการที่คนนี้ก่อน โอเค หวังว่าจะไม่มีแทงจริงๆผมควร reload ก่อนนะเนี่ย อ่าเกือบละ จังหวะเมื่อกี้ผมควร reload ก่อนไม่งั้นถ้าเขามีแทงหลังเขาจะไปต่อได้เนาะ อยู่ตรงนี้คนหนึ่งเอ้ยอยู่นั้นอุ้ยสามคนครับเอาสิเฮ้ย perk หัวเกียร์นี่มันดีมากเลยเนี่ยมันเห็นตำแหน่งแบบขี้โกงมากเลย วิ นิดเดียว มีคนกำลังวิ่งอ้อมข้างหลังไปเมื่อกี้ผมเห็น เป็นแนนซี่ครับแนนซี่กำลังเจ็บอยู่ด้วยนะ ถ้าผมจัดการแนนซี่เอ้ย และหลอกไฟตึงๆไงหลอกไฟตึงๆไงแนนซี่ล่วงไปก่อนครับผมจะซ้ำนะเพราะว่า perk ผมมันไม่ได้เยอะนะฮะฉะนั้นเนี่ยการที่เราซ้ำเขาตายเป็นคนๆไปก่อนเนี่ยมันทำให้เกมเราได้เปรียบนะ มีคนมาไหม โอ้โหอีกาลั่นครับเมื่อกี้เห็นไหม ถ้าอีกาลั่นแปลว่าอะไรเอ่ย ยิงดักหน้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิดลีออนอยู่แถวๆนี้ด้วยนะฮะ แล้วผมฟ้าเอาตาย ฟ้าเอาตายแค่นั้น ยัง เฮ้ย เดี๋ยวโอ้โหอารีเบคก้ารีเบคก้ากำลังโลกครับ รีเบคก้ากำลังโลก ต้องเปย์ไม้ล่วงหน้าเนี่ย โอเคอุ้ยเมื่อกี้ผมนึกว่ามันจะมีคนวิ่งมาไม่ทันนะแต่มันมาทันเฉยเลยอะ โอ้โหมันวิ่งเก็บลายโหดเกิน อุ้ยรีเบคก้า รีเบคก้าทีเดียว Come on man มีเข้าจุกเด็ก เขาต้องจุกเด็กครับไม่งั้นเขาไปไม่ได้ โอเคผมพังหน้าต่างพังประตู มันต้องเล่นแบบอ่านเกมแบบหนักๆเลยนะฮะตอนเนี้ยคือไม่งั้นคือผมจบแน่ เฮ้ยโทเทมไฟผมเฮ้ยฉีกเกินวิ่งฉีกโซนเกิน เราเห็นออร่าเขาอยู่นะครับตอนเนี้ยไม่รู้ว่าระยะจะถึงหรือเปล่านะไปโอ้โห ระยะนี้มันก็ตึงเกิน อืมสุดโคน มาครับน้องรีเบคก้า ได้เวลาตายแล้วแหละเราอะ ตอนตอนนี้เขาเจ็บสามนะฮะผมว่าตอนเนี้ยผมว่าผมเล่นง่ายแล้วเขาเจ็บสามคือใครโดนตีคือคือล่วงเลย แบบไม่มีอีโก้เลย เครื่องนี้เยอะสุดๆขอกระทืบเครื่องก่อนนะฮะ จากนั้นเรามองดูเลยว่า มีคนปั่นเนียนอยู่แถวนี้ไหม อีกาลั่นครับ เฮ้ย โอ้โหสปินสองว่าสปินสองว่าสปินสองหรอเอาดิ เอาดิ โอเคชิล ห้องวีตรงนี้ด้วยปะเนี่ยถ้าห้องวีตรงนี้ด้วยคือชิลไม่จะชิลยังไงนะเหลือเครื่องเดียวกับอีกสามคนยังไงก็ไม่ทันครับผมบอกให้แล้วเขาถ้าเกิดเขาไม่ไปฮิวกันจนหายเจ็บอะ เฮ้ยแต่เครื่องนั้นได้เยอะนะทำไปเล่นไป เดี๋ยวผมกลับไปดูเครื่องนั้นก่อนนะฮะ เพราะว่าเขาอาจจะไปแข่งเครื่องนั้นแล้วก็อาจจะปั่นเครื่องนั้นเสร็จได้ วิคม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 โอเคอยู่บ้านใหญ่คนหนึ่ง เราเห็นตำแหน่งหมดทุกคนแล้วนะตอนนี้ โอเค แนนซี่เราก็เจอ แนนเซอร์เราก็จี้ ผมว่า มีคนกลับอ่ะมันมีกลับไปครับมันย้อนสอนกลับมาคนหนึ่งนะ เอายังไงเธอโอ้เธอ โอ้เธอ โอ้เธอ โอ้เธอหวานเจี๊ยบเลยเธอ โอเคแนนซี่ แนนซี่ไปช่วยทันนะเปล่า ต้องดูแนนซี่ว่าแนนซี่เขาจะเล่นยังไงต่อไป มาช่วยไม่ได้แน่นอนครับผมเล่นอ่านเกมแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเห็นรอยเท้าแล้วครับ คิดว่าแนนซี่น่าจะกำลังวิ่งไปช่วยเอ้ยกระตุกเฮ้ยกระตุกเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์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 เจเจเมาส์ แป๊บหนึ่งนะ เมาส์แบตหมด <laughs> โอเค เมื่อกี้กระตุกน้องๆเห็นใช่ไหมคือเมาส์ผมมันแบตจะหมดนะครับเหลือคนสุดท้ายละชิวละ ว้ยโอ้โหเมื่อกี้ยิงไปตรงตัวเป๊ะๆเลย กระโดดให้บ้างเหอะเกม ลัดช่องสิงคโปร์ <laughs> เอาดิเพื่อน วิ่งไปไหนดีอะ วิ่งไปไหนดีอะ วิ่งไปเรื่อยๆเอาปล่อยตายไปหนึ่ง จิ้มเป็นไงหลอกไฟมาตี ทั้งคนทั้งไม้ตามสไตล์วัยรุ่น taste ดี ตัวนี้มันก็ตึง คือที่ผมต้องซ้ำอ่ะคือมันมีเหตุผลครับคือจริงๆจริงๆก็ไม่ได้อยากจะซ้ำหรอกแต่ว่า คือ perk เรามันไม่ได้ strong ขนาดนั้นครับมันไม่ได้มี perk แบบว่า ไล่โหดๆเหมือน killer ตัวอื่นฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอาคนแรกออกจากเกมได้ก่อนมันก็จะทำให้เราเล่นง่ายเนาะฉะนั้นเนี่ยต้อง ขออภัยขออภัยเซอร์ที่น่ารักด้วยนะครับ
Okay.
โอเคอีกคนหนึ่งคานมาอยู่นี่ครับน้องลอรี่ ไม่ใช่ลอรี่เออลอรี่แหละถูกแล้วลอรี่สโตก แล้วอุ้มเลยครับผมหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ขัดขืน มา เก็บสี่ e-sport ครับผมโดยใช้ perk ตัวเองสาม perk แต่จริงๆ ผมขอสารภาพเลยนะผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับว่าไอ้สาม perk เนี่ย มันเป็น perk ของไอ้ Deathslinger <laughs> ไอ้หัวเกียร์ไอ้โทเทมขมุกขมัวแล้วก็ไอ้ perk ข้างขวามือเราเนี่ยเอาจริงๆผมผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะว่ามันเป็น perk ของไอ้ไอ้ลุงพลน่ะ ผมไปคิดว่ามันเป็น perk ของตัวอื่นน่ะแบบเดอะเบิงโดไบอะไรเงี้ย ดิ้นไหม เรามองหาหลุมก่อน นี่ไง ผมคือเทพเจ้าแห่งหลุมน้องๆก็รู้ผมมองไปทางไหนหลุมมันจะเกิดทางนั้นเสมอ ผมมองไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ยผมกด เอฟ เจ็ด ปุ๊บหลุมมันจะเกิดข้างหน้าภายในสิบห้าเมตรนะ อันนี้คือเรื่องจริง โปรที่ผมซื้อมา เอ้ยปลดล็อก achievement ใช้สาม perk ห้า sur สี่แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยกับการซ้ำไง การซ้ำการโซนนิดนึงอ่ะโอ้โหเรียบร้อยครับผมจบเกมมาแล้วก็ จี จี นิดนึงเพื่อเป็นพิธีนะครับเผื่อเซอร์เขาหัวร้อนเขาจะได้แบบหัวเขาเย็นๆลงบ้างเนาะเรียบร้อยครับไม่มีคนอยู่เหลือแค่ลอรี่คนเดียวนะครับที่อยู่ในเกมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Deathslinger ใครที่อยากให้ผมเล่นตัวอะไรในคลิปหน้านะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปนะครับผมผมก็จะพยายามมาทำคลิป Dead by ให้ถี่มากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยมีเวลากลับมาเล่น Dead by เท่าไหร่ก็ช่วงนี้ก็จะกลับมาเล่นละสำหรับวันนี้ลาทุกๆคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม see you ครับ